ไอ้สัสดังเกิน
เดี๋ยวเราเหินไปฝั่งนู้นเลย ไป ชิบหายแล้วติดติดติดโอ้โหชิบหายแล้ว สวยงามอุ้ยอุ้ยไม่น่าเข้ามาเลยกูเอ้ยเข้ามาทำไมวะไอชิบหายแล้วจะได้เกมตามใจแล้วเนี่ยเหลือ4
มึงไปศพแล้วเอาไปหมกแอบถ้าคำพูดมึงหมาเต็มตัวบันเทิงได้เลยสัตว์ปัดมึงตกไปจากอันดับมุดมาทางไหนก็เชิญมึงกลับ ไปบอกแล้วไงน้องขอร้องอย่าจี้ FIRSTTOWN นี่เมืองคนจริงมึงจะโดนกูยิงถ้าอยู่ผิดที่ถ้าอยู่เฉยๆมึงอยู่นิ่งๆมึงจะโดนกูทิ่มเหมือนลูกลักบี้กูปล่อยมึงลงชักโครกแล้วกูก็กดมึงเหมือนกับขี้ถ้าติด act ฟอร์มหนาขอร้องให้มึงลดหน่อยปืนกูก็มีไม่ถนัดเรื่องมาชกเดี๋ยวมีรอยฟกช้ำในจากตีนประคบระวังหน้าติ่มติ่มมึงจะโดนกระทบ FIRSTTOWN on stage รู้ไหมกูลังกันมาเท่าไหร่ลงว่าไม่เคยท้ออีกครั้งกูลุกขึ้นมากันใหม่พวกกูชนได้หมดทั้งซ้ายแต่ตัวกูเล็กแต่ใจกูใหญ่และ FIRSTTOWN to the top พวกกูนี่ขึ้นลูกใหม่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ player ทุกท่าน
โอเค ตำรวจมึงกูตึงอย่าทะลึ่งนะไอ้น้องโดนกูจับโดนกูปรับอย่ามันลองเพื่อทำมึงจำไว้ว่ากูจับ
ขอให้ player ทุกท่านเล่นกันอย่างสนุกสนานและอย่าลืมอ่านกฎกันด้วยนะคะ
to the top เพื่อ
โหลพี่แม็ก
ว6635 635
โอเคพี่ เชี่ยอยู่กับใครบ้างเนี่ย
โอ้ทองดีสามอัน ไอเอิร์ธกูมืออาบน้ำ
ฮัลโหลพี่เรียกหมอไปยังอะ เรียกแล้วกดเด้งศพหน่อย เรียกกันนะ เด้งอีกทีหน่อยพี่ถ้าเรียกแล้วโอเค
ลี่ พอมาแล้วนี่หว่า stream เหรอ แบกลี่
อะไร
stream เหรอ
เออทำไม
ว่า
แม่ไม่ให้กู stream เหรอ
สตรีมใน
ยังแอปแอปแดง
แอปแดง มันตีมแอปแดง
ต่อยังไม่ได้
พวกเขามี3คนพวกเรามี4คน ไอ้ฟิล์มอยู่ไหน
อยู่ในเบลแดง
เออขอหน่อยขอเฟิร์สหน่อย
เออหมดแล้วกูเอาไปขายแล้ว
โอ้
เอิร์ธพากูมาวอลซีเคดเหรอ
วอซีเข็ดอะไรไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ออกแล้วผมออกแล้วออกแล้วออกแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นแท็ก
ออกกันหมดแล้วออกกันหมดแล้วแต่มันยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
อ๋อ ไอ้เหี้ยคิดว่าพามาวอลซีเคด
มึง ไปเล่นแก๊งกับกูป่ะ
แก๊งอะไร
แก๊งเพื่อนกูเนี่ย
เออแก๊งอะไรล่ะ กำลังจะขึ้นเหรอ
เอออีกสักเตรียมของให้พร้อมอ่ะรอไอ้จัดได้ปืน เดียวมั้ง ไม่เกิน2 เดือน จะได้กินไหมภูปักกี้อ่ะ
ตกลงพี่กดเรียกหมอยังเนี่ยยังไม่เห็นหมอมาเลย ถ้าเรียกแล้วกดเด้งหน่อยพี่ งั้นผมชุบนะ
ไม่เคยฟาร์ม
โดนคูณสองไม่เกี่ยวนะ คนเมื่อกี้ครับหมอผมเผลอชุบไป
ไอ้เฮียหญิงไม่รับสายกูนะไอ้สัตว์
ใครอ่ะ
นุ้ยไง ไอ้นุ้ยไงไอ้นุ้ยไงมึงให้มึงใครอ่ะ
เอากันหมดยังอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อวานบอก
เอากันหมดแล้วจัด
ใครอ่ะ711เอ้ย771ลุงกล้วยอ่ะ
ไหนเอิร์ธ
ลุงชื่ออะไร ใครวะ ใครอ่ะเฮ้ย
เผา
เว้ยมา
มึงอาบน้ำมายังวะมึงวิ่งผ่านน้ำมาเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยอันนี้คือไวแล้วเหรอ
เออ
ไวดิ
จัดจัดได้ยินไหมจัด
ช้าจัด
มาขึ้น
อ่าจัดอยู่ไหน
ไปรับป้าก่อน
กระดาษส้ม
ไปด้วยจะไปด้วยจัดจัดแล้วก่อนจัดลืมกูลืมกู
ไม่ลืมไม่ลืม
กระดาษส้ม
กูลืมกูลืมกู
ป้าป้าไปป้าป้าไปเร็ว
กูลืมกูจริงจัง
ๆมีรถไปไหม
เออ ป้ากูด่วนเลย เออป้าผมมีอะไรบอก
ว่าไง
มีบอกว่าผมมารับหลังเขา
ต่างเรื่องอะไร
ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมไปรับหลังอะไรเขา
เออ นั่นคือใครสรุป
เขาแล้วประเด็นคือเขาบอกว่าได้ยินทุกคำแล้วก็ขำอะไรไม่รู้ เอาจริงไหมถ้าผมพูดแบบไม่ให้เกียรตินะ โคตรเบียว
เออ
อู้เขาทำตัวเองอะอันนั้นอะโอ้ย
แล้วสรุปคนนั้นคือใครวะจัด
ไม่เอาคนนั้นอะก็ตามที่เขาบอกอะ ถ้าขนาดนั้นเราไม่ใช่ผมก็ไม่รู้แล้วจะพูดว่า
เธอก็อยู่ด้วยขนาดนั้นน่ะใช่ไหม
เออพี่น้องมั้ง
ปีเตอร์โทรมา โอ้โหป้ายังงงเลย
อะไรใครโกหกผมอะเหรอ
เอออะไรผม
โกหกว่าอะไร
ป้ายังงงอยู่เลย
มันบอกว่าผมโกหกว่าอะไร
โกหกว่าอะไรว่าอะไรว่าชาลอต ไม่มีคนเอ้ยมีคนอื่นอะไรไม่รู้อะไรของมันไม่รู้
โอ้โห ปีเตอร์ผมโกหกนี่ไม่รู้แหละ
ขนาดนั้นคืออะไรอ่ะอยากรู้
ขนาดนั้นโกหกก็ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องถามผมต้องถามผมต้องถาม
เออ
ทำไมว่ามะพร้าวมันมีอะไรวะ
ผมมากกว่า โอ้โหพี่ไอใส่โม่งเหมือนกันด้วย
เออแฟชั่น
เหมือนกัน
ใช่ไหม
เป๊ะ
เหมือนกันนะ
เป๊ะ รถ
ลุงกล้วยลุงกล้วย
ปีเตอร์ผมโกหกนี่ไม่รู้แหละ
ขนาดนั้นคืออะไรอ่ะอยากรู้
ขนาดนั้นโกหกก็ได้ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องถามผม
เออ
โม่งเหมือนกันด้วย
เออแฟชั่น
เหมือนกัน
ใช่ไหม
เป๊ะ
เหมือนกันนะ
เป๊ะ รถ
ลุงกล้วยลุงกล้วย
เขาเรียกลุงกล้วยเลยไปเดี๋ยวผมโทรให้
ไม่มีเบอร์
ผมมี
ไปสภาเลยก็ได้
อะไรวะ
เอ้ยคันนั้นเต็มยังอ่ะโอ้
เราไม่ใส่เสื้อโปโลสีดำกันนะสวยนะ
โลใครก็ได้ผมไปด้วยดิคันนั้นน่ะเต็มยังอ่ะ คันนั้นเต็มยังอ่ะ อ่ะพี่จัด
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้ อยากไปด้วยอ่ะ ไปด้วย สภาเจอกันสภา
831 440
ที่ทางนี้ทางนี้
ลุงโจอี้
ใส่เสื้อโปโลได้ไหมเสื้อโปโลอะสวยนะ
ได้
คนอื่นเขาใส่ชุดนี้อยู่ดิโดน
มาเสื้อโปโลสีดำ
อืมเขาใส่ชุดนี้กันอยู่
ไอ้เหี้ยมันยังไม่หายนะ
ไม่มีนะไม่มีเสื้อโปโลสีดำไม่มี
ยังไม่มียังไม่ไปก่อนเนี่ย
ชุดนี้ก็
แหวนเหี้ยอะไรกันวะข้างนอกสัตว์
แต่คุณนายแกงใต้ปะ
คุณแดงแกงใต้
ไม่แถวบ้านผมมันมีไงชื่อร้านว่าคุณแดงแกงใต้มันขายข้าวราดแกงอ่ะ
อันนี้คุณแดงแกงไก่
แกงไตปลา
คุณแดงแกงไก่
แกงไตปลา แกงฟักทองบ้านที่มันนิ่มๆอ่ะ
ไปเจอ TikTok ของลุงอะไรวะที่ช่วยเล่น story กับ อันนั้นอ่ะครอบครัวคุณแดงอ่ะ เจอมา ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ
แล้วหลุมไหนแล้วหลุมไหนอะ
รอรอรอทุกรูปอะ เอาเว้ย
แต่รูปดิ
เอ้ยโอ้มันจะไม่มีผมได้ไงวะเฮ้ย
สิ่งดีสัตว์
เอ๊ะถ่ายรูปไปเย้
เออ
เอาเรื่อง
ฟ้องไม่
ไอติ่งเหรอแม่งไม่เอาเลยกับแม่งแล้วไอเหี้ยแม่ง ไม่ต่างเหี้ยอะไรกัน แม่งไอสัตว์คำพูดไม่เป็นคำพูดไอติ่งอะบอกจะออกก็ไม่ออกก็แล้วแต่มันอะ ใช่อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้
ป้ามารวมแลนส้มหน่อย
ทำไมวะอยากรู้ จริงมา
พี่จัดพี่จัด
ว่า
จะ ขอเบิกเงิน300,000ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ดีเลย
ไอดี292ครับ 292
คืนวัน
ดี625
ไม่พี่หรือว่าจะหักกะนั้นไปเลยอ่ะหักกับเงินแดงอ่ะ หักกับเงินแดงไปเลยเปล่า
ป้าอยู่ไหนป้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินแดงเดี๋ยวพี่หามาคืน
ขอบคุณครับ ครับได้ได้
โอ้แบคลี่โหไม่ได้ถ่ายรูปเลยว่าจะถ่ายรูปรวมคนซะหน่อยรวมคนอ่ะ
จัดขอ
เออเดี๋ยวกูกลับไปถ่ายได้ปะล่ะ
ขอเบอร์ลุงกล้วยหน่อยขอเบอร์ลุงกล้วยหน่อยจัดขอเบอร์ลุงกล้วยหน่อย
มา
กูอยู่แบบกูกำลังไปเบลแดงเนี่ย
รวมดิ
ขอเบอร์ลุงกล้วยหน่อย
จะไปเก็บของ
แล้วมาแลนส้มเลย
เออขอเก็บของก่อนเดี๋ยวไป ไม่เปิดพัดลมก็เย็นเหมือนกันเนี่ย โอ๊ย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 
ไอ้มะพร้าวเองคืนวันไหนเนาะ
เดี๋ยวต้องรู้ก่อนพี่
อ่า
อาจไม่เกินวันศุกร์นี้ครับ
ก็
เกินศุกร์นี้ครับไม่เกินศุกร์นี้ ฟังไหมเนี่ย
ฟังฟัง
ไม่เกินศุกร์นี้
ครอบครัวคุณแดงเขารันอะไรกันวะ
อ๋อเขารันแลนแกงใต้ กินแกงใต้กัน
ลุงหมี แลนส้มใช่ปะ
แลส้ม
โหชักโครกคืออะไรวะแฟชั่นเหรอ
ตำรวจเขาเถื่อนอะไรกันจังวะ
เอ้ยอยากเจอโจรเว้ย บัมแม่งทั้งหมดเลย เอ้า ไม่ชุบแล้ว ไม่ชุบด้วยแล้วนะ
แค่แบบเนี้ย
ลูปนะลูปแคปนะ ปะปะปะ
โอ้ย
เอ็ดเราก่อน
ถ้า ฮะรถเต็มแล้วรถเต็มแล้ว
ปะ ปะปะเร็วปะปะ
ว้า
ไอ้เขียดไม่มีความเกี่ยวข้องเลยอะผมนะเฮีย
ไปรูปแคปรูปแคป
ตอนอย่างนี้กูออกมาแล้ว ถ้ามันทำอะไรไม่ดีอะไอ้เหี้ยรวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งแจ้งแอดมิน
ไปก่อนในกลางเลย บัลลี่เนาะ เอาพี่ไม่ได้ดิ
ไว้เพ่ เอ้า เดี๋ยว
จะชิ่งรถ
เอาตัว
เหิน
หนีพี่
เล่นไปเดียว
ดูไบเหินตึกดูไบเหินตึกดูไบ
เอ้ยมึงเอากล่องซ่อมมึงเอากล่องซ่อมไอ้เหี้ยมึงขับรถหนีมึงตามมึงตาม
ไอ้เหี้ยมึงบ้าไปสัตว์แม่งขับแม็กลาเรนยอด20,000นี่
โอ้ยเหี้ย20,000เป็นแสนไอ้สัตว์ เลขหกหลักอะ
20,000โอซี
หกหลักมึงไม่เคยเห็นเหรอ
เฟรนชิพมานะ
มึงเอา
อยู่กับป้าใหม่อ่ะติงอยู่กับป้าใหม่อ่ะ
เอาละ
เอ้ยเฟรนชิพมาเยอะนะกูบอกเลยนะเฟรนชิพมาเยอะนะ
คนถูกต้องอ่ะผมอยู่ข้างกับไอเนี่ยอยู่ข้าง
โอ๊ตมาแคปมารูปแคปให้หมด
แคปหน่อยครับเฟรนชิพ
แป๊บแป๊บ
มารูปแคปนะครับ
มาเยอะ
นะครับ
ชิปมามึงลั่นไหม
ลั่นนะ
ไม่ต้องลั่นนะรอเขาเปิดมา
มีมาข้าง
ลั่นนะรอ
มาแล้วรูปแคป
คิดเอ็กโซ
โซมาไอ้เหี้ย
เปิดมาด่วน ไปมา
ไอ้เฟรนชิพอยู่ในเฟรนชิพเนี่ย
พอแล้วดู
แล้วนางงัดแล้ว มารวมตรงคนจกมารวมตรงคนจก ตรงคนจกก่อน โตเขา
ตายดิตายนะครับตายนะครับ
ไม่ต้อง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 ไม่ ไม่
ระวัง
นิ่งไว้
เอ๊ะมาการคนจงหน่อยมาการคนจงหน่อย
นิ่งไว้ข้าเคยเล่นเกมบ้านี้มาก่อน
ลองนะเขาได้เนิน
สวย
สวย จบ หลัง ลองนะ มาเยอะนะ ดีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนใครไม่เกี่ยวรีเพื่อน
มันมาแล้วเนี่ยไอแดงเนี่ย
เขายากนะปิดโอ้แดงเป็นที่มา
เราแคนก่อนไหมล่ะแคนก่อนไหมล่ะเราถอยไปปิดแดงก่อนนะเราถอยไปปิดแดง
ก่อนก็ได้ปิดแดงก่อนก็ได้ไปปิดแดงก่อนปิดแดงก่อนฟังกูปิดแดง
แล้วนะแคนแล้วนะ
ปิดแดงให้หมด
ปิดแดงให้หมด เดี๋ยวศพเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราโดนเอาไปเพื่อนเราโดน
โดนโดน
ทำไมเนี่ย
โดนล่าง
มันขึ้นมาโทษที
ล่างโดนล่าง
โดนล่างเพื่อนโดนล่างเพื่อน
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
กดคลิกขวา
จีน่าใครครับโคตรโคตรทุเรศเลยเมื่อกี้
โหลมึงเห็นเพื่อนตายดิเพื่อนไม่ฟัง
ตายรีเพื่อน
กูโดนเล่นเนิร์ดมึงเล่นไปสวยน้องมึงเล่นไปมึงเล่นไป
เอ้ย
ฮะ
อย่านัว
โอ้ยเฮียแหละชิบหายเลย
ได้ศพแล้วกักเลย อีตายแล้วกักศพให้ไว